รุ่นที่ดิฉันได้มาทดสอบในวันนี้นะคะ เป็น ORA Good Cat รุ่น สี่ร้อย Pro คันนี้เขามีอยู่ สาม รุ่นค่ะ ก็คือ สี่ร้อย Tech เป็นตัวเริ่มต้น สี่ร้อย Pro คันนี้คือตัวกลาง แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยก็คือตัว ห้าร้อย นะคะ สี่ร้อย ห้าร้อย เนี่ยคืออะไร สี่ร้อย ห้าร้อย เนี่ยคือจำนวนระยะทางที่รถคันนี้วิ่งได้นะคะ ก็คือ สี่ร้อย กิโลเมตร กับ ห้าร้อย กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า รถคันนี้เขามีอะไรยังไงกันบ้างนะคะ เราออกจากจุดสตาร์ทที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีนะคะ ดูจากตัวหน้าจอเนี่ยค่ะ สถานะของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนระยะทางที่จะสามารถขับรถคันนี้ไปได้เนี่ยค่ะ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ วันเนี้ยเส้นทางของเราเนี่ยเราจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วก็กลับมาสิ้นสุดกันที่ริมทะเลสาบเมืองทอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระยะทางที่วิ่งโดยรวมวันนี้กับอัตราสิ้นเปลืองของเจ้า Good Cat คันนี้จะเป็น ค่ะเราขับกันมาได้สักระยะแล้วนะคะ ดูจากที่หน้าจอเนี่ยก็คือเกือบแปดสิบ เกือบแปดสิบกิโลเมตรแล้วค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ในส่วนของเขตจังหวัดนครปฐมนะ ตั้งแต่ออกตัวมาจนถึงณตรงนี้ถือได้ว่าเจ้า ORA Good Cat คันนี้นะคะ ขับได้ค่อนข้างจะสนุกดีทีเดียวเลย เพราะว่าในส่วนของอัตราเร่งกำลังของมอเตอร์เนี่ยค่ะ มหาศาลทีเดียว แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างจะ firm แต่ว่าในส่วนของผู้ขับขี่นะ ส่วนคนนั่งเนี่ย อาจจะมีแรงกระแทกแรงเหวี่ยงแรงโยนทำให้รู้สึกมึนหัวกันได้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าในส่วนของตำแหน่งผู้ขับเนี่ย รถคันนี้ถือได้ว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ขับสนุกเลยค่ะ เราเข้ามาอยู่กันที่ในตัวของรถคันนี้จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆที่เราเคยทดสอบกันมาก็คือเขาจะไม่มีตัวปุ่มที่ให้กดสตาร์ทตัวรถยนต์นะคะ ง่ายๆเลยวิธีการสตาร์ทของรถคันนี้ก็คือเพียงแค่เรามีกุญแจรีโมทอยู่ที่ภายในตัวรถนะคะ การสตาร์ทก็คือแค่เราเหยียบไปที่ตัวเบรกค่ะ ทีเนี้ยมอเตอร์ก็จะทำงานเห็นไหมคะ ระบบต่างๆก็จะขึ้นมาแสดงความพร้อมเพื่อที่จะทำงานแล้ว ในส่วนของตัว ตัวหน้าจอตรงนี้ค่ะ เป็นหน้าจอตั้งค่า ระบบต่างๆของภายในตัวรถก็จะค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ มีการตั้งค่าตัวรถยนต์นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในเมนูนี้ เรามาดูกันที่การควบคุมรถ อันนี้มันก็จะสามารถให้เราเลือก เซตตั้งค่าของพวงมาลัยได้สามระดับนะคะ ก็คือมีโหมดเบา โหมดสบาย โหมดสปอร์ต แล้วก็ตัวของการควบคุมรถ เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมี ก็จะมีระบบต่างๆมาให้เราเลือกกัน รวมทั้งการตั้งค่าไฟ ไฟหน้ารถนะคะ ว่าจะให้เปิดเท่าไหร่ อะไรระยะเวลาเท่าไหร่ จะหน่วงเท่าไหร่ ไฟในห้องเก๋งนะคะ การชาร์จแบบไร้สาย อ่า รุ่นนี้เขามีให้ แต่ว่าทุกครั้งในการสตาร์ท ระบบการชาร์จแบบไร้สาย ถ้าเราต้องการจะใช้งาน เราจะต้องเข้ามาสั่งการเปิดระบบที่หน้าจอตรงนี้นะคะ อ่า โอเค วาง พอเราวางโทรศัพท์เข้ามาที่ตรง wireless charger ตรงนี้ มันก็จะชาร์จให้ แล้วก็ที่หน้าจอก็จะแสดงให้เห็นว่ากำลังชาร์จไฟอยู่ ก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะคะ ในส่วนของบาร์หน้าจอตรงนี้ นอกจากตัวแบตเตอรี่ที่เขาจะบอกข้อมูลแล้วเนี่ย เรายังสามารถเลือกตัวเสียง ตัวเสียงของรถอะค่ะ เสียงกำเนิดเสียงสังเคราะห์ที่เวลาอย่างปกติรถไฟฟ้าเนี่ย มันจะไม่มีตัวเสียงของเครื่องยนต์เหมือนเครื่องสันดาปเนาะ เวลารถขับไปมันก็จะมีความเงียบ มันจะมีแค่เสียงของล้อยางบดไปกับถนน เขาเลยจำลองเสียงสังเคราะห์เนี่ยเข้ามาให้เราเลือกได้สามเสียงค่ะ รถคันนี้เป็นรถที่ขับสนุก แต่ว่าเราคงต้องมารอดูกันว่าเขาจะทำราคาออกมาได้น่าดึงดูดแค่ไหนนะคะ ก็คงต้องรอดูกันในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ ว่าราคาเขาจะโดน ใจลูกค้าชาวไทยมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวประชาชาติธุรกิจเนี่ยจะนำในส่วนของราคามา บอกกล่าวกันอีกทีนึงนะคะ ส่วนวันนี้ดิฉันคงต้องจบกันไปก่อนสำหรับการทดสอบรถรุ่นนี้นะคะ ครั้งหน้าเราจะมีรถยนต์รุ่นไหนมาให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกันอีก โปรดติดตามชมนะคะ